สื่อมวลชน ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีเครือข่ายประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำ ก็เดินทางมาที่นี่แล้วก็มา จะพบกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเพื่อที่จะได้สื่อสารถึงปัญหาความเดือดร้อนแล้วก็ สิ่งที่เครือข่ายภาคประชาชนที่จะเริ่มดำเนินการต่อไปนั้นนะครับก็อยากที่จะเรียกร้องไปยังรัฐบาล ให้มีการแก้ไขปัญหาเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้มีการยื่นหนังสือเพราะว่ายื่นกันมาหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็เข้าใจว่ารัฐบาลก็ทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดีเพียงแต่วันนี้พี่น้องชาวพี่น้องประชาชนที่เป็นเครือข่ายกันทั้งหมด แปดสิบเก้า จังหวัดที่มากันในวันนี้ ก็อยากที่จะได้สื่อสารไปถึงทางรัฐบาลนะครับถือโอกาสนี้ ครับที่ได้มาแล้วก็อยากที่จะได้สื่อสารอะไรก็จะมีตัวแทนของเครือข่ายภาคประชาชนนะครับจะได้นำเสนอต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับฝากไปถึงทางรัฐบาลต่อปัญหานี้ว่าพี่น้องประชาชนจะได้ดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับก็ โอกาสให้ทางตัวแทนภาคประชาชนนะครับได้นำเสนอเลยครับเรียนเชิญครับ
ด้วยเครือข่ายภาคประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของปลาหมอคางดำ สิบเก้า จังหวัด และขอแถลงข่าวที่รัฐสภาวันนี้ สิบสาม มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ เกี่ยวกับการจัดชุมนุมใหญ่ ในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้เพื่อทวงถาม สี่ ข้อ จากนส แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี และพบขอพบผู้นำฝ่ายค้าน เพื่อยุติการระบาดของปลาหมอคางดำและฟื้นฟูระบบนิเวศและความมั่นคงทางอาหาร ผม ปัญญาโสกทองนะครับ ขอเป็นตัวแทนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปลาหมอคางดำ จากจังหวัดสมุทรสงคราม และผมเคยมีบทบาทสำคัญในการแก้ในการเคลื่อนไหวการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำมาตั้งแต่ปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ ประชาชนที่ได้รับผลกระทบไม่มีทางออกใดๆเลยครับ นอกจากจะให้ บริษัทที่นำเข้าปลาหมอคางดำและรัฐบาลในฐานะผู้อนุญาตและผู้นำเข้า ช่วยรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับ และการปล่อยปละละเลยมานานร่วมกันรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหา โดยมีเหตุผลหลักสี่ประการคือ หนึ่ง ปัญหาการระบาดได้ลุกลามขยายตัวไปเกินกว่าที่ชาวบ้านจะแก้ปัญหาได้เองแล้ว ชาวบ้านหลายคนที่ประสบปัญหา หลายคนสูญเสียที่ดินไปแล้ว หลายคนต้องขายบ้านขายทรัพย์สิน หลายคนต้องละทิ้งอาชีพ ไม่นับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับระบบนิเวศที่กำลังแผ่วงกว้างออกไปเรื่อยๆนะครับ สอง การดำเนินงานของรัฐบาลที่เคยประกาศว่าปัญหาปลาหมอคางดำเป็นวาระแห่งชาติ แต่กลับทำทำหยุดหยุดหยุด นะครับ ใช้เพียงเศษเงินไม่กี่สิบล้านบาท ล่าสุดหลังการชุมนุมของชาวบ้านเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา กระทรวงเกษตรใช้งบประมาณเพียง สิบสอง ล้านบาท เพื่อจับปลาหมอคางดำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ยุติไป เพียงไม่กี่วันเพราะหมดงบประมาณ ปลาหมอคางดำยังเหลืออีกหลายสิบล้านตันที่ไม่ถูกกำจัด การทำแบบนี้ไม่เป็นประโยชน์เพราะไม่ต่อเนื่องและงบประมาณมีไม่เพียงพอ สามประชาชนพยายามพึ่งพาตนเองโดยการไปฟ้อง ต่อศาลแพ่ง แต่ก็เป็นเพียงขั้นตอนการรับฟ้องคดีแบบกลุ่ม หากสิ้นสุดกระบวนการก็คาดว่าจะใช้เวลาอย่างน้อยอีก สามถึงสี่ ปี เป็นการฟ้องเฉพาะประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสงคราม แต่ยังมีประชาชนอีก สิบแปดถึงสิบเก้า จังหวัดที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งยังไม่ได้ดำเนินการ และไม่มี และไม่ว่าคดีนี้ศาลจะตัดสินให้บริษัทเอกชนจะจ่ายสินไหมทดแทนหรือไม่ ก็ยังไม่รวมผลกระทบต่อระบบนิเวศและอื่นๆ ซึ่งไม่อยู่ในขอบเขตของการฟ้องร้องนี้ สี่ ตัวแทนประชาชนที่ได้รับผลกระทบ สิบเก้า จังหวัดที่เดือดร้อนได้เดินทางมาชุมนุมและยื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคม เพื่อเรียกร้องสี่ข้อคือให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้กระทำผิดขจัดปลาหมอคางดำภายในหนึ่งปี และดำเนินคดีต่อผู้ก่อความเสียหายต่อระบบนิเวศ แต่ปราศจากคำตอบใดๆของผู้นำรัฐบาล เราจึงจำเป็นต้องมาทวงถามคำตอบคำตอบ ต่อนะฮะก็ขอเชิญคุณนิวัฒน์ จากจันทบุรี
ครับ ผมนิวัฒน์ธัญชาตินะครับจากจันทบุรีเป็นตัวแทน เกษตรกร จังหวัดจันทบุรีที่ได้รับผลกระทบเนื่องจากการระบาดของปลาหมอคางดำบริเวณอ่าวคุ้งกระเบนซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริ อ่าวคุ้งกระเบนนะครับตอนนี้ระบาดอย่างหนักแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยยังไม่ได้ กำจัดอย่างจริงจังนะฮะแล้วก็ระบาด มากขึ้นเรื่อยๆ การระบาดของปลาหมอคางดำบริเวณ อ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศซึ่งทำลายพันธุ์สัตว์น้ำไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำแล้วนะครับในข้อมูลของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ทำลายอาชีพเกษตรกรที่เพาะเลี้ยงรอบอ่าวคุ้งกระเบน ทำลายความมั่นคงทางอาหารของภาคตะวันออกก็ว่าได้ทำลาย ในระบบที่เป็นระบบเพาะเลี้ยงกุ้งนะครับของโครงการพระราชดำริ ในครั้งนี้ สื่อมวลชนต่างประเทศเนี่ยกำลังให้ความสนใจ ในการขับเคลื่อนในการเคลื่อนไหวในวันที่ สิบแปด ในการเคลื่อนไหวใหญ่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ด้วยการนำของ นายกรัฐมนตรีเนี่ยพวกเราจึงอยากเรียกร้อง ให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ออกมาตอบคำถาม ออกมาตอบ วิธีการที่จะแก้ไขเพราะว่ามันระบาดมาแล้วเกือบสิบปีที่หนักที่สุดในในระหว่าง สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ หกสิบแปด เนี่ย ผ่านมาแล้วเกิดจากสามเดือนแล้วยังไม่ได้แก้ไขเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากเรียกร้องให้ท่านนายกรัฐมนตรีตอบคำถามเกษตรกรทั้งสิบเก้าจังหวัดว่าจะทำอย่างไรจะแก้ไขอย่างไรนะครับ ในครั้งนี้ เรา มีผู้ร่วมชุมนุมประมาณห้าร้อยคนนะครับที่จะไปที่ทำเนียบรัฐบาลที่สิบแปดซึ่งเป็นวันเดียวกับที่มีประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับขอบคุณครับ
กระทบ จากการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำนะครับแล้วก็สื่อสารให้กับทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับได้ทราบถึงในเรื่องของการที่จะยกระดับ การไปชุมนุมกันที่ หน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับหากรัฐบาลยังไม่มีมาตรการที่ชัดเจนเพราะเรื่องนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเองก็ได้เสนอ สะท้อนปัญหาต่างๆเหล่านี้มาเป็นเวลายาวพอสมควรแล้วแล้วก็เห็นว่าปัจจุบันนี้การแพร่ระบาดนั้นก็ยังไม่ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งการแพร่ระบาดได้ในขณะเดียวกันเนี่ยภาครัฐเองก็ไม่มีมาตรการที่ทำอย่างต่อเนื่องและชัดเจนนะครับก็เรียกร้องไปถึงทางนายกรัฐมนตรีนะครับในการที่จะต้องดูปัญหานี้อย่างจริงจังนะครับวันนี้ภาคประชาชนก็ปรากฏตัวเห็นนะครับว่าพวกเขาเองยังเขายังไม่พอใจนะครับในมาตรการต่างๆที่รัฐบาลดำเนินการที่ผ่านมาเพราะว่าทำทำหยุดๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะครับ พี่น้อง